Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 635 ผู้นำมังกรไฟ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีแดงเพลิงมองลงไปที่ความโกลาหลปฐมกาลที่ตกผลึกอยู่ในฝ่ามือของเขาและแทบจะมองไม่เห็นภาพของงูอาวุโสโกลาหลปฐมกาลที่อยู่ข้างใน นี่มาจากเครื่องรางของจักรพรรดิแน่นอนเขาคิดทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่ในสวรรค์ของเหตุการณ์ที่สง่างามพวกเขาเชื่อมต่อกับข้าด้วยโชคชะตาหรือไม่ เมื่อพิจารณาว่าข้ามีเป็นพันแล้วข้าจำเป็นต้องได้รับมากกว่านี้แน่นอนเมื่อข้าทำใครจะรู้ว่าพวกเขาจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งอะไรบ้างทั้งหมดที่ข้ารู้คือหลังจากได้รับ 1,500 ชิ้นแล้วข้าจะสามารถสัมผัสได้ถึงเครื่องรางของขลังอื่นๆจากอร่าของพลังปราณโกลาหลปฐมกาลนี่คือชุดของ800ชิ้นถ้าข้าหามาได้ข้าจะมีเครื่องรางของขลังมากกว่าใครในประวัติศาสตร์ทั้งหมด ข้าจะเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในสวรรค์ของเหตุการณ์ที่สง่างามสามารถบดขยี้นิกายหลักทั้ง9นิกายภายใต้เท้าของข้าและรวบรวมโลกอมตะนี้ภายใต้การนำของข้าหลังจากนั้นข้าสามารถเริ่มกลืนกินโลกมตมต่ำอื่นๆและในที่สุดก็กลายเป็นราชาผู้กลืนกินสวรรค์องค์ใหม่ เขาตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นอย่างแท้จริงแต่จากนั้นก็รวบรวมสติทำให้เกิดสีหน้าเย็นชาขึ้นทันตาในฐานะมังกรไฟข้าผูกพันอย่างใกล้ชิดกับงูผู้เฒ่าแห่งความโกลาหลถ้าข้าสามารถเปลี่ยนโครงสร้างย่อยของข้าเป็นงูอาวุโสได้ฐานการบ่มเพาะของข้าจะไปถึงระดับความรู้แจ้งที่สูงขึ้นมาก และถ้าข้าสามารถได้เครื่องรางของขลังทั้ง 3,000 ชิ้นข้าอาจมีโอกาสไปถึงบัลลังก์แห่งความตาย นี่เป็นโอกาสที่ข้าจะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งทวยเทพและข้าต้องคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ได้แล้วเจ้าของเครื่องรางงูเหล่านี้ไปไหน เขาหายใจออกและเครื่องรางของจักรพรรดินับพันตัวก็บินออกมาและเริ่มหมุนต่อหน้าเขา เสียงคร่ำครวญของภูตผีปีศาจและเสียงร่ำไห้ของเหล่าทวยเทพดังก้องไปทั่วดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็มืดมิดเมื่อมีงูตัวใหญ่ปรากฏขึ้นขณะที่งูหมุนไปในอากาศมันให้ภาพริบหรี่ที่หายวับไปซึ่งปรมาจารย์มังกรไฟตรวจสอบอย่างใกล้ชิด3 วัน 3 คืนผ่านไปก่อนที่เขาจะปะติดปะต่อเบาะแสบางอย่างได้ในที่สุดดังนั้นมีใครบางคนมาที่โลกอมตะแห่งนี้เพื่อกลืนกินแก่นแท้ของมัน ในระหว่างขั้นตอนนี้เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของงูอาวุโสที่ข้ามีและตระหนักว่าเขาไม่เหมาะกับข้า ดังนั้นเขาจึงหนีไปจากสิ่งที่ข้าบอกได้เขาเป็นเพียงผู้ทำลายล้างเท่านั้น มันช่างสมบูรณ์แบบเมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นเพียงผู้ทำลายล้างที่เลวทรามข้าจะต้องกังวลเกี่ยวกับอะไร ปรมาจารย์มังกรไฟกังวลว่าเขาจะจัดการกับคนอย่างตัวเขาเองผู้เฒ่าแห่งเทพเจ้าที่มีเครื่องรางของจักรพรรดิการต่อสู้กับคนแบบนั้นอาจเป็นเรื่องร้ายแรงแต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขากำลังจัดการกับผู้ทำลายล้างเขาจึงสบายใจได้การไล่ล่าและฆ่าใครสักคนแบบนั้นคงเป็นเรื่องง่ายๆเขาไม่ได้กังวลว่าสิ่งทั้งหมดเป็นกับดักรัศมีของเครื่องรางงูของจักรพรรดิบอกเขาทุกอย่างที่เขาจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับผู้ที่ครอบครองพวกมันนอกจากนี้แม้ว่ามันจะเป็นกับดักความจริงที่ว่าเขาจัดการกับผู้ทำลายล้างหมายความว่ามันจะไม่เป็นอันตราย เจ้าสามารถสวมรองเท้าเหล็กในการค้นหาที่ไร้ผลจากนั้นค้นหาสิ่งที่เจ้ากำลังมองหาโดยไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำสวรรค์กำลังช่วยข้าและตอนนี้อนาคตของข้าก็ไร้ขอบเขตเมื่อเป็นเช่นนั้นปรมาจารย์มังกรไฟก็หายตัวไปในส่วนลึกของสวรรค์ของเหตุการณ์ที่สง่างามขณะที่เขาเริ่มไล่ตาม เขาจับเหยื่อได้แล้วหยางฉีคิดสีหน้าจริงจังมากเขาอยู่ในส่วนลึกของความว่างเปล่าท่ามกลางวงเวทมนต์ล้อมรอบด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์ที่พร่างพรายแสงปราดที่พร่างพรายและทูตสวรรค์มากมาย เป็นเวลา3 วันแล้วที่เขาออกจากสวรรค์ของเหตุการณ์ที่สง่างามและมายังสถานที่นี้ซึ่งเขาใช้พละกำลังของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรกและศรัทธาของโลกเบื้องล่างเพื่อสร้างค่ายกลคาถานี้ซึ่งเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์ของห้องโถงแห่งสวรรค์ ตอนนี้เขากำลังรออย่างเงียบๆเพื่อให้ปรมาจารย์มังกรไฟมาถึง ปรมาจารย์มังกรไฟเป็นเทพเจ้าและหยางฉีรู้ว่าหากเขาไม่ทำให้มันจบลงอย่างรวดเร็วมันจะเป็นหายนะหากสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปทางใต้การหลบหนีอาจไม่ใช่ทางเลือก นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถฆ่าปรมาจารย์มังกรไฟได้แต่จะต้องจ่ายในราคาที่สูงมาก เขาส่งฮูลาตูไปไม่เพียงแต่เขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือในการต่อสู้ที่จะมาถึงเท่านั้นแต่ยังเป็นไปได้ว่าเขาจะถูกสังหารโดยผลที่ออกมา นี่จะเป็นการต่อสู้แห่งชีวิตหรือความตายแต่ถ้าข้าสามารถหาเครื่องราง 1,000 ชิ้นได้มันก็คุ้มค่ามันคือตั๋วของข้าที่จะได้ของสะสมครบ 3,000 ชิ้น เขารู้สึกว่าเครื่องรางของขลังที่เหลือของราชาผู้กลืนกินสวรรค์อยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกแต่เนื่องจากเขาไม่มีทางสัมผัสพวกมันได้จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตามหาพวกมัน ด้วยจำนวนครึ่งหนึ่งของชุดทั้งหมดที่ได้รับการสนับสนุนจากพลังของเหรียญตรำรถกอของราชาผู้สังหารอมตะเขาสามารถส่งการเรียกในแผนผังราชันหมื่นโลกและเรียกเครื่องรางงูที่เหลือมาให้เขา แน่นอนว่าเครื่องรางงูใดๆที่อยู่ในความครอบครองของผู้อื่นนั้นไม่สามารถอัญเชิญได้ เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาปกปิดการมีอยู่ของค่ายกลคาถาทำให้ดูเหมือนว่าเขาลอยอยู่เพียงลำพังในความว่างเปล่า ไม่นานต่อมาพลังมหาศาลก็ถาโถมเข้าใส่บริเวณนั้นและเกิดทะเลเพลิงที่ลุกโชนขึ้นไฟได้ขยายใหญ่ขึ้นและกลายเป็นอาณาจักรแห่งเปลวเพลิงไม่ใช่ประเภทจาก5ขั้นตอนแต่เป็นไฟมังกรนอกจากนี้ยังมีมังกรไฟหมุนวนที่นี่และที่นั่นทำให้สถานที่ทั้งหมดดูเหมือนโลกแห่งมังกรไฟ ผู้นำมังกรไฟเข้ามาใกล้ผ่านความว่างเปล่าและเมื่อเขาเห็นความผันผวนของพลังปราณที่สำคัญของหยางฉีดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจแต่แล้วเขาก็ยิ้ม เจ้าดูมั่นใจในตัวเองมากเลยนะเด็กน้อย หลังจากยืนยันว่าเป้าหมายของเขาคือผู้ทำลายล้างและไม่มีเทพเจ้าซุ่มโจมตีเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ท่านคือปรมาจารย์มังกรไฟใช่ไหมข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีเครื่องรางของจักรพรรดิ 1,000 ตัวโดยบังเอิญข้าก็มีไม่กี่ชิ้นเช่นกัน ข้าหวังว่าเจ้าจะยินดีที่จะแยกส่วนของเจ้าและมอบให้ข้า เขายิ้มอย่างมีเลสไนอ้อก่อนที่ข้าจะลืมข้าควรจะบอกเจ้าว่าข้าเป็นบุตรแห่งพรหมจากสมาคมพราหมณ์และข้ากำลังทำภารกิจเพื่อไปเอาเครื่องรางของงูเหล่านั้นมาหากไม่มีพวกเขาข้าคงทำภารกิจล้มเหลว ด้วยคำสั่งง่ายๆเพียงคำเดียวนี้เขาประสบความสำเร็จมากมายตัวอย่างเช่นถ้าเขาประสบความสำเร็จในการเอาเครื่องรางของขลังแต่ไม่ได้ฆ่าปรมาจารย์มังกรไฟโลกอมตะของพราหมณ์จะได้รับศัตรูที่ทรงพลัง โอ้เจ้ามาจากสมาคมพราหมณ์เหรอใบหน้าของปรมาจารย์มังกรไฟสั่นไหวด้วยเจตนาฆ่าพวกเจ้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะกดขี่ข่มเหงเราแล้วใช่หรือไม่เจ้ารู้เรื่องเครื่องรางงูของจักรพรรดิได้อย่างไรที่จริงมันไม่สำคัญ เมื่อพิจารณาว่าเจ้ามีบางอย่างไม่เพียงแต่เจ้าจะล้มเหลวในภารกิจของเจ้าเท่านั้นเจ้ายังจะฆ่าตัวตายอีกด้วยยอ เจ้ามีทางเลือกเดียวที่นี่ให้เครื่องรางของเจ้าแก่ข้าและขอให้ข้าไว้ชีวิตเจ้าเจ้ามีความกล้ามากมายที่จะเผชิญหน้ากับข้าด้วยตัวเจ้าเองด้วยฐานการฝึกฝนการทำลายล้างของเจ้ามีคนแบบเจ้าไม่มากในโลกอมตะมาเป็นลูกศิษย์ข้าดีไหมข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดีเจ้าว่าอย่างไร ถ้าจะเจรจาก็ต้องคุยกับผู้นำสมาคมพราหมณ์ข้าแค่ทำตามคำสั่งหยางฉีพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าปรมาจารย์มังกรไฟเกลียดชังสมาคมพราหมณ์ด้วยความหลงไหล สำหรับหยางฉีรู้ทุกอย่างอาจเป็นไปได้ที่จะทำให้ทั้งสำนักมัธยมิกะมีส่วนร่วมหากเกิดสงครามระหว่างพวกเขากับสมาคมพราหมณ์มันอาจทำให้หยางฉีเข้าสู่สถานการณ์ที่นกอีก๋อยกับหอยต่อสู้กันและชาวประมงก็ได้ประโยชน์ ข้าจะทำลายสมาคมพราหมณ์ในที่สุดอยู่ดีและในเมื่อเจ้าไม่ยอมถอยข้าก็จะฆ่าเจ้าเช่นกัน ปรมาจารย์มังกรไฟสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีของเครื่องรางงูของจักรพรรดิบนตัวหยางฉีและมันทำให้เขาคันด้วยความคาดหมาย ด้วยการโบกแขนเสื้อของเขาเขาส่งลมที่บ้าคลั่งออกไปเพื่อกระแทกเข้ากับหยางฉีพร้อมกับมังกรไฟคำราม ในการตอบสนองหยางฉีไม่แม้แต่จะขยับแสงเทพที่สว่างไสวลุกโชนขึ้นข้างหลังเขาไหลออกมาและท่วมท้นมังกรไฟซึ่งต่อมาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยจากนั้นแสงสว่างก็แผ่ขยายไปจนเต็มอาณาจักรแห่งไฟเติมความสว่างอย่างหาที่เปรียบมิได้ แสงแห่งเทพการเวียนว่ายตายเกิด81รอบนั่นคือพระคาร์ดินัลแกรนพรหมลงโทษทักษะพลังปราณเทพอัคคีไม่มีทางที่ปรมาจารย์มังกรไฟจะเดาได้ว่าทักษะพลังปราณของเขาจะถูกกำจัดอย่างง่ายดายเจ้าบ่มเพาะวิชานั้นถึงระดับ81รอบการเกิดใหม่จริงหรือ ถูกต้องแล้วหยางฉีกล่าวทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้ามั่นใจพอที่จะพยายามปล้นเจ้าล่ะ ปรมาจารย์มังกรไฟหัวเราะออกมาเจ้ากำลังล้อเล่นข้าเจ้าคิดว่ามีคุณสมบัติที่จะเอาชนะข้าได้หรือไม่ ข้าเป็นเทพเจ้าเจ้าไม่สามารถเพิกเฉยต่อความแตกต่างในระดับของเราได้บางทีถ้าเจ้าฝึกฝนทักษะพลังปราณทั้ง5ขั้นจนถึงระดับ81รอบที่สมบูรณ์แบบเจ้าจะมีโอกาสแต่นั่นเป็นไปไม่ได้ทางเดียวที่จะเกิดขึ้นได้คือถ้าเทพพรหมฟื้นขึ้นมาและทำมันเอง อย่างนั้นเหรอฮือเจ้าโง่เขลาจริงๆทันใดนั้นลำแสงแห่งเทพห้าสายก็ปรากฏขึ้นด้านหลังหยางฉีซึ่งพุ่งตรงไปยังปรมาจารย์มังไกรสั่นสะเทือนด้วยความเป็นพระเจ้าขณะที่พวกเขาทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า อะไรกัน เจ้าได้รับการฝึกฝนจนสมบูรณ์แบบทั้งห้าจริงๆหรือไม่เป็นไปได้ยังไงในตอนแรกความหวาดกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของปรมาจารย์มังกรไฟแต่มันถูกแทนที่ด้วยความยินดีอย่างรวดเร็ว อัจฉริยะเจ้าเป็นอัจฉริยะชั้นยอดเด็กน้อยวันนี้ข้าโชคดีจริงๆไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยให้คนอย่างเจ้ามาเป็นลูกศิษย์ของข้าไม่เจ้ามีกฎพิเศษดังนั้นข้าจะฆ่าเจ้าและหลอมรวมเจ้าแล้วยึดกฎนั้นเป็นของข้าเองการบ่มเพาะของข้าจะสูงขึ้นไปอีกขั้นข้าจะไปถึงบัลลังก์แห่งอมตะแน่นอนสวรรค์กำลังช่วยข้าและเข้าข้างข้า ผนึกสุดยอดมังกรสวรรค์ เขาผลักฝ่ามือของเขาออกและเครื่องหมายผนึกขนาดมหึมาของพลังปราณที่แท้จริงก็พุ่งออกมาซึ่งกระแทกเข้ากับกระแสแสงแห่งเทพทั้งห้าและบดขยี้พวกมัน ทักษะพลังปราณระดับเทพทั้งห้าขั้นตอนนั้นช่างเหลือเชื่อแต่น่าเศร้าที่ระดับการบ่มเพาะของเจ้าต่ำเกินไป ตอนที่636การต่อสู้ครั้งใหญ่ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าห้าขั้นนี้เป็นศาสตร์แห่งพลังปราณเดียวที่ข้ามีที่จริงข้าแค่ใช้มันเป็นอุบายลองดูไพ่ตายของข้าสิ บูม ปีกเทพบุตรของหยางฉีคลี่ออกและเขาปลดปล่อยหัตถ์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ปล่อยกำปั้นออกไปด้วยความเร็วที่ก่อนที่ผู้เฒ่ามังกรไฟจะทันได้ตอบสนองมันก็อยู่ด้านบนเขาพอดี ในค่ำคืนอันยาวนานความคิดแล่นพล่านเต๋าแห่งความเป็นอมตะได้มาอย่างไร มีกระบวนท่าเก้าท่าที่ประกอบเป็นหัตถ์แห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่และกระบวนท่าสุดท้ายคือความเป็นอมตะสิ่งสร้างทั้งหมดกลายเป็นสีดำสนิทสร้างทะเลแห่งความทุกข์ที่ไม่มีใครสามารถข้ามไปได้และรับประกันว่าอีกฝั่งของปารามิตาจะไม่ปรากฏอีกชั่วนิรันดร์ การโจมตีด้วยกำปั้นนี้เหนือกว่าแสงเทพทั้งห้าขั้นอย่างมาก มันเป็นทักษะพลังปราณจากความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่พระพรหมโบราณก็ยังยอมรับว่าเหนือกว่าเขา ในพริบตาปรมาจารย์มังกรไฟพบว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อในฐานะปรมาจารย์ด้านการเพาะปลูกเขารู้ทันทีว่าหยางฉีเป็นคนที่ไม่สามารถรับมือได้ง่ายๆอันที่จริงเขาไม่ได้อ่อนแอว่าปรมาจารย์เทพเจ้า ตราประทับสุดยอดเขาตะโกนขณะยื่นมือออกไปข้างหน้าและส่งเครื่องหมายผนึกสุดยอดออกเพื่อรับหมัดที่พุ่งเข้ามา การเคลื่อนไหวทั้งสองปะทะกันและหยางฉีเซไปข้างหลังเอนตัวไปด้านข้างราวกับว่าเขาอาจจะล้มลงสำหรับผู้สังเกตการทุกคนดูเหมือนจะเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีอย่างเต็มกำลังของปรมาจารย์เทพเจ้าได้ นี่คือโอกาสของข้าปรมาจารย์มังกรไฟเตรียมการโจมตีอีกครั้งเปลวไฟห่อหุ้มร่างกายของเขาในขณะที่นิ้วของเขาโค้งงอเป็นกรงเล็บที่เหมือนตะขอซึ่งฟันไปที่หน้าอกของหยางชีเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการที่จะฉีกหัวใจของเขาออกและฟันเขาเป็นชิ้นๆเจ้าตกหลุมรักมันหยางชีกล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชาทันใดนั้นเขาก็หายไปและการก่อตัวของเวทมนต์ขนาดใหญ่ก็ลุกเป็นไฟพลังปราณสำคัญระเบิดไปทุกทิศทุกทางทำให้ทุกอย่างระส่ำระสายเมื่อดาวเคราะห์แห่งความโกลาหลในยุคแรกเริ่มก่อตัวขึ้นและร่วงหล่นลงมายังปรมาจารย์มังกรไฟ รูปแบบที่สร้างจากยันของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ปรมาจารย์มังกรไฟกล่าวขณะรอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเจ้าปัญญาอ่อนข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถใช้เครื่องรางของขลังเพื่อดักจับข้าได้ เจ้ารู้ไหมว่าข้ามีมากกว่าเจ้ากี่ตัว ยันแปลงร่าง ทันใดนั้นเสียงกัมปนาทสะท้อนออกมาเมื่อยันนับพันหมุนรอบตัวปรมาจารย์มังกรไฟรวมเข้ากับเขาในขณะที่เขากลายร่างเป็นงูผู้เฒ่าแห่งความโกลาหลเปิดปากของเขาเขาเตรียมที่จะกลืนกินดาวเคราะห์แห่งความโกลาหลที่ลงมาในพริบตาขบวนทัพก็พังทลายลง อะไรนะหยางฉีโพล่งหมุนตัวอยู่กับที่จากนั้นเขาก็กระพือปีกเทพบุตรและพุ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม คิดว่าจะหนีไปได้เหรอไม่มีทางที่ปรมาจารย์มังกรไฟจะปล่อยให้อัจฉริยะอย่างหยางฉีหลุดมือไปได้เขาต้องการที่จะกลืนกินเขาและทำให้เส้นทางสู่บัลลังก์แห่งความตายมั่นคงณจุดนี้การมีงูพิเศษเป็นเพียงไอซิ่งบนเค้ก หยางฉีไม่ตอบสนองต่อคำพูดของเขาเขาเพิ่งหนีไปด้วยความเร็วสูงสุดนำไปสู่การไล่ล่าที่กลายเป็นเรื่องยาวหลายวันอย่างรวดเร็ว เมื่อวันและคืนผ่านไปหยางฉีจะหยุดต่อสู้กับปรมาจารย์มังกรไฟเป็นครั้งคราวแต่ละครั้งเขาเสียเปรียบเสมอระดับการฝึกฝนของเขาต่ำเกินไปเขาสามารถจัดการทุกอย่างได้จนถึงผู้ทำลายล้างขั้นที่9แต่เมื่อพูดถึงเทพเจ้าเขาไม่แข็งแกร่งพอ โชคดีที่เขาได้เข้าสู่การต่อสู้โดยเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่และแม้ว่าปรมาจารย์มังกรไฟจะได้เปรียบแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่จะเอาชนะเขาได้ แต่สุดท้ายแล้วปรมาจารย์มังกรไฟก็เป็นเทพเจ้าที่อยู่ยงคงกระพันและเมื่อพิจารณาว่าเขามีเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์มันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะใช้มันเพื่อเติมพลังชีวิตของเขาดังนั้นหากสิ่งต่างๆยังคงดำเนินต่อไปปรมาจารย์มังกรไฟก็จะออกมาอยู่ด้านบนแม้ว่าการต่อสู้จะยืดเยื้อเขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะตกปลาตัวใหญ่ได้ใช่ไหมไอ้สารเลวแต่เจ้านำความหายนะมาสู่หัวของเจ้าแทนเจ้าไม่ได้ตกปลาเจ้าเกี่ยวมังกรครั้งแล้วครั้งเล่าหัวหน้าเผ่ามังกรไฟก็ฟาดฟันด้วยความหวังว่าจะได้สัมผัสกับหยางฉี ถ้าเขาสามารถจับตัวเขาได้เขาสามารถใช้วิชาพลังปราณระดับเทพจำนวนเท่าใดก็ได้เพื่อผนึกเขาน่าเสียดายที่ปีกเทพบุตรของหยางฉีทำให้เขาเร็วและลื่นมาก ทันใดนั้นหยางฉีก็พูดว่าข้าเล่นเกมเสร็จแล้วปรมาจารย์มังกรไฟรักษาเครื่องรางงูของจักรพรรดิให้ปลอดภัยจนกว่าข้าจะกลับมา ทันใดนั้นประตูอวกาศขนาดมหึมาปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาซึ่งเขามุดเข้าไปแล้วหายไป ด้วยความประหลาดใจปรมาจารย์มังกรไฟส่งเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์บางอย่างออกไปเพื่อตรวจสอบประตูซึ่งเขาพบว่าแปลกมากและน่าจะเป็นกับดักอย่างไรก็ตามเขาเป็นคนประเภทที่เชื่อว่าความมั่นใจที่แท้จริงเกิดจากทักษะที่ยอดเยี่ยมและรู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรต้องกลัวนอกจากนี้ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยเหยื่อหนีไป ข้าไม่สนหรอกว่านายจะพยายามซ่อนตัวไว้ที่ไหนเจ้าจะไม่รอดพ้นเงื้อมือของข้าไปได้ ทันใดนั้นเขากลายร่างเป็นงูผู้เฒ่าแห่งความโกลาหลอีกครั้งเขายิงเข้าไปในประตูมิติ ครู่ต่อมาประตูมิติก็หายไป หยางฉีมองไปรอบๆและพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังของราชาจากนั้นเขาก็หันหลังกลับและรอให้ปรมาจารย์มังกรไฟมาถึง แน่นอนว่าปรมาจารย์มังกรไฟกำลังตามมาติดๆเมื่อมาถึงก็มองไปรอบๆอย่างสงสัยเมื่อพิจารณาถึงพลังปราณของราชาที่เขาสัมผัสได้เขาก็แน่ใจแล้วว่าเขาอยู่ในสมบัติวิเศษบางอย่าง เขาเดินไปข้างหน้าและมองไปที่หยางฉีและพูดว่าเราอยู่ที่ไหนไอ้สารเลวข้างในมีสมบัติระดับเทพเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถดักข้าในนี้หรืออะไรช่างน่าหัวเราะสำหรับข้าแล้วความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าไม่มีค่าอะไรเลยเจ้าเพียงแค่ทิ้งชีวิตของเจ้าไปและเสียสมบัติระดับเทพเช่นกัน ข้าคิดว่าไม่หยางฉีพูดพลางหัวเราะเจ้าเป็นคนโง่เขลาจริงๆใช่ไหมปรมาจารย์มังกรไฟเจ้าไม่รู้ว่านี่คือสมบัติเทพอะไรให้ข้าบอกเจ้าเถอะว่าแม้แต่ใครจากกองทัพของเทพเจ้าก็ไม่สามารถพรากมันไปจากข้าได้ใช้เวลาสักครู่เพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมของเจ้าเจ้ารู้สึกถึงพลังของพระมหาราชาหรือไม่นั่นคือสิ่งที่เจ้าสามารถต่อสู้ได้ พลังของราชาใบหน้าของปรมาจารย์มังกรไฟกระตุกเล็กน้อยในขณะที่เขาใช้เวลาสักครู่เพื่อหายใจเข้าลึกๆและวิเคราะห์พลังรอบตัวเขาจู่ๆก็มีคำสี่คำปรากฏขึ้นในใจของเขานี่คือแผนผังราชันหมื่นโลกใช่หรือไม่ อย่างแน่นอนเราอยู่ในแผนผังราชันแห่งหมื่นโลก ขอถามหน่อยเจ้ามีแผนจะหนีจากสถานที่แบบนั้นจริงๆเหรอ อะไรนะแผนผังราชันหมื่นโลกเป็นไปไม่ได้มันเปิดเพียงครั้งเดียวทุกๆหมื่นปีและเพิ่งเปิดได้ไม่นาน ถ้าข้าเปิดประตูไม่ได้แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหยางชีถามข้าจะสู้กับเจ้าได้ยังไงข้าล่อเจ้ามาที่นี่เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างในนี้ที่ข้าสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ทีนี้มาดูกันว่าเจ้ามีความสามารถอะไร เจ้าสามารถเปิดทางเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกเมื่อใดก็ได้ที่เจ้าต้องการไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ามีเครื่องรางงูของจักรพรรดิมากมายใช้เวลาเพียงชั่วครู่สำหรับผู้นำตระกูลมังกรไฟเพื่อระลึกถึงตำนานและเรื่องราวต่างๆที่เขาเคยได้ยิน นี่มันอัศจรรย์มาก เจ้าคือปาฏิหาริย์จริงๆไม่แปลกใจเลยที่นายจะหลบเลี่ยงข้าผู้เฒ่าเทพเจ้าและไม่แปลกใจเลยที่เจ้าคิดว่าจะเอาเครื่องรางของขลังของข้าไปได้น่าเสียดายที่ข้าต้องฆ่าเจ้าเพื่อให้ได้ทุกสิ่งที่ข้าต้องการเตรียมตัวตายได้เลย ข้าใช้เวลาหลายหมื่นปีในการบ่มเพาะศรัทธาหมื่นมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้แสวงบุญปรมาจารย์เต่าเทพเจ้าดูว่าเจ้าต่อสู้กับเทพมังกรที่อยู่ยงคงกระพันได้อย่างไร เขายกมือขึ้นเหนือศีรษะในขณะที่ทำการอัญเชิญอันทรงพลังทันใดนั้นพลังของเทพมังกรก็ปะทุขึ้นและเขาถูกห้อมล้อมด้วยความเป็นเทพที่ไม่มีวันตายพลังของเขาพุ่งขึ้นเป็น10 เท่าจากระดับก่อนหน้านี้และเขามองไปที่หยางฉีด้วยสายตาที่ชั่วร้ายและละโมบ หมื่นมังกรศักดิ์สิทธิ์แสวงบุญปรมาจารย์เทพเต๋าเป็นความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของมังกรสวรรค์ในสมัยโบราณ สมมุติว่ามังกรสวรรค์เกือบจะเหมือนวิญญาณเทพเจ้าบางคนเกิดมาเป็นอมตะด้วยซ้ำและในอดีตหลายคนกลายเป็นเทพเจ้าที่สามารถต่อกรกับกองทหารของเทพเจ้าได้ ตอนนี้ปรมาจารย์มังกรไฟกำลังใช้เวทมนต์ลับเพื่อเชื่อมต่อกับโลกอมตะน้อยยิ่งใหญ่ที่มีตำนานในทุกแง่มุมของคำมันถูกเรียกว่า8เผ่าสวรรค์สมมุติว่าสวรรค์ทั้ง8เผ่าเต็มไปด้วยมังกรสวรรค์โบราณและมังกรเทพเป็นโลกอมตะที่อยู่ชั้นเดียวกับสวรรค์ชั้นดุสิต น่าเสียดายท่านผู้นำมังกรไฟแม้แต่ความสามารถระดับเทพแบบนั้นก็ทำร้ายข้าไม่ได้ในแผนผังราชันหมื่นโลกเจ้าไม่สามารถบรรลุความก้าวหน้าในการบ่มเพาะได้ตรงกันข้ามข้าควบคุมสถานที่แห่งนี้ได้บางส่วนและสามารถเข้าถึงพลังที่จะนำไปสู่การค้นพบใหม่หยางชีโบกมือของเขาและทันใดนั้นทางเดินหลายสายก็เปิดขึ้นรอบตัวเขาเชื่อมต่อกับภายนอก ได้เวลาทะลวงไปสู่ขั้นที่3ความคิดทำลายล้างและลำดับที่4ต้นกำเนิดการทำลายล้าง ในที่สุดหยางฉีก็เผชิญกับความยากลำบากและก้าวข้ามผ่านอุปสรรค เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ